นอกจากการจัดหมวดหมู่แล้วก็คัดกรองภาพนะครับใน โมดูล Library แล้วเนี่ยนะครับ เรายังสามารถตกแต่งภาพแบบเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ โดยการทำงานบน Panel Quick Develop นะครับ แต่ว่าการทำงานในส่วนนี้นะครับ เราจะจัดการกับภาพแบบคร่าวๆนะครับ อย่างเช่นการแก้ไขแสงเงาแบบเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราเปิดเข้ามาแล้วนี่นะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่เคยใช้งานนะครับ ในส่วนของ Tone Curve นะครับ option ตรงนี้มันจะถูกซ่อนเอาไว้นะครับ เราสามารถคลิกนะครับที่ปุ่มลูกศรสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ เพื่อเปิดนะครับ แสดงค่าการปรับแต่งในส่วนอื่นๆออกมานะครับ ทีนี้นะครับในค่าการปรับแต่งนะครับ ก็จะมีส่วนแรกก็คือ White Balance ซึ่งเราสามารถเลือกนะครับว่าต้องการที่จะใช้ White Balance ในลักษณะไหนนะครับ ในส่วนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขแสงเงานะครับ ทีนี้ในเรื่องของการปรับแต่งค่านะครับ มันจะมีปุ่มนะครับสำหรับที่ ใช้ในการคลิกเพื่อเพิ่มหรือว่าลดค่านะครับ ให้สังเกตนะครับว่าปุ่มนะครับมันจะมีอยู่สองแบบก็คือปุ่มที่เป็น หัวลูกศรธรรมดากับหัวลูกศรที่ สองอันซ้อนกันนะครับ ซึ่งค่าของการปรับแต่งเนี่ยนะครับ มันจะมีระดับอยู่ ถ้าหากว่าเราคลิกปุ่มลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวามือเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มค่านะครับถ้าเป็นลูกศรธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มค่าประมาณหนึ่งส่วนสามแต่ถ้าหากว่าเป็นลูกศรสองอันนะครับ ก็จะเพิ่มไปที่หนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือจะมีค่าที่ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะมีความแตกต่างสูงกว่านะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับ ผมต้องการที่จะลดความสว่างในส่วนของไฮไลท์ลงนะครับ ผมก็มาปรับค่าในส่วนของไฮไลท์โดยการลดค่าลงโดยการคลิกที่ปุ่ม decrease นะครับ จะเห็นว่าส่วนไฮไลท์นะครับก็จะมีความสว่างลดลงนะครับ และต้องการเปิดเงานะครับ ในส่วนมืดให้สว่างขึ้นก็ไปที่ Shadow นะครับ คราวนี้จะเป็นการเพิ่มค่านะครับ เพื่อทำให้ส่วนเงาดูสว่างขึ้นนะครับ ทดลองคลิกนะครับ เราก็จะเห็นว่าบริเวณเงาที่เป็นเงามืดนะครับ ก็จะสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีค่าในในส่วนอื่นๆนะครับ อย่างเช่น Clarity นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ สร้างการกระจายของโทนแสงให้มันเกิดความเปรียบต่าง เกิดชั้นของแสงที่มากขึ้นนะครับ ก็สามารถปรับค่าเพื่อเพิ่ม Clarity ได้นะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะมี ระดับนะครับ ความแตกต่างของแสงและเงานะครับ เห็นเป็นระดับชั้นของแสงและเงาที่สูงขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการนะครับในเรื่องของการ ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขแสงเงาแบบเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่การทำงานที่นิยมทำเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าสามารถทำได้เช่นกันนะครับ